มีมีเพิ่มเลยยืนยังไงอะไร,ไรจะคุ้นๆตั้งแต่เมือม่อเมื่อวานนี่จะกลับมาเนาะาว่ก็คือฝากติดตามบางด้วยนะครับขอบใจหลายๆ ุวันนี้มาเลาะบุญก่อนมากับคำใส่สองคนเดี๋ยวทุกทีขาเลาะบึงว่ามีเพื่อนแน,ะน่นะนี่หันขาหันขายนะทุกคนโอ้ลายแหงกำลังเริ่มมาแนละ้วทุกคนคนขาคนขายนี่เเต็มเลยนะแถวเนี้ย อ้อยแลยังมีแล้วอยู่ก็มาพุ่งฮะเพิ่มัดจบแทนเนาะอา่กันุไว้ป่นเขาเปิดอยู่นี่เนาะแบบนี้ได้เขามีเธออันนั้นบ่กนี่บ่ไม่ได้ถึงเงินมาเอาไปมักกระเทศนี้เมือนว่าชาตรมาโปมาปุ่ง เบิงมือเออแน,น่นิฮะก,กับคนเคองมาแล้วสองลูห้าพันบ้าเ้ยอสองลูห<ส>้าพันเออจับกับไปนมค่อยซื้อนอกอยว้าเลยก็ได้เจ้าลูซีบมาได้เพื่อนี่นะเ้าลูซีบได้ใบในน้ำว่านขวดใหญ่อันอันนี้ได้ส์เลอรนี่นะเ้าสาจูาขันสอง 5, สลอูห้าพันก็ Tap tap bung ray bóng gọi cho bung lên điêu bích gọt này mật kiếm này mật kiếm này mày xưa mì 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 ดูซีเน้อม oh. ja ันคือซีเมนอยู่บ้านเนี้ยโมนเพื่อนฮักกับอันนั้นเซอมิจ๊ะอันนี้ฮะเอามือก็ได้ตีน่โอ้เพิ่งเจอดีเหรอาใจดีตอนนี้มาวอรมเมื่อก่อนเร็ตเด็ มอเตีมนตอโอ้แมนเนไทุกคนมีเนแอ้โอ้เซฟไปและสิบพันได้หมัดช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 ันชันนัดชัดาันชัดชักชีเชัดชัดชัดับชัดชััชัอัดัดชัดชัดช่ดชัดัดดซื้อ่ดี๋ยวนี้หรือว่าสังเอาเพ่ักอย่างอยู่ใน้านี่ เงื้ยเซาพันดันแล้วมาเรล่นไหมครับไอ้โอ้ยแม่นแท้อันนั้นนะโอ้ยไปติดอยู่กับไม้อยู่เงินนะถือมาเท่าเรื่เงินนะสาวมรูซิปมดไปแล้วมดไปแล้วสาวอย่างอีสาวมักกระแท่ได้ผูวบ่าวมักฉันมาปุงนี่อย่างอีฮกลุนันนะ เอาไอเสียวก็ได้จงไว้ซื้อบัตรเนี่ยแทเอาสัวเชื่อจเาสัดตะตซบได้มันหลตายอมเป็นยปังอุ้ยมาและวกสิมันนี่มันอ้อที่อันเคมมันอ้อนี่เินนะนเมอ เอาได้ยังไงไซเจอดีขนาดเม่ค้าด่เนาะเอายังยังยีรู้นึ่งเลยวะเอาสัตสัต0สามสิบสามสิบพันสิบพันไปชิบัสามสิบพันไได้กินเพล่นแล้วมาสัตว์มโหดนะทุกคนแม่หวะตัวมีเอ้ยเื้อเอ้ยตัวนะไปไปย่างล่อนึ่กันนะ ขอไปกินหนักเอ้าไปย่างเลาะนํากันเด้อันนี้ก็ไม่มีคือกันบังเธอย่างไปเฮามาเอาได้เก็บเด้ซ่เก็บเงินนั่นแหละเก็บเลยย่างไปนํากันผู้ย่างไปเลาะไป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 ัมาปุ้งีนึงนี่ฮะลกันเ3 0บาทาย่างเบิ่งนะ3 0กีบได้อุ้มตุ๊กตาซื่อๆอ่าลูกนักเมาหาเลาะเพนี่ฮะหาเลาะนี่ล่ะฮะ หาเลาะซื้อเพล่ะไปไปพ่อเพจเช้าไปกูัวสิพันไปไปกูัวจีพันไปไปหลูดนักเลงไปเช้าเอาไปเลือกแต่ไหนไปยังเมื่อนี้พ่อเพิ่นอยู่บุญตาแล้วทุกคนหายเครื่องเพิ่นหายเครื่องมันมันเนาะเดินเลยเนาะมาเลาะบุญพวะเออเมื่อแรงจีลองเพลง้องยู้เสื้อนั่นน่ะ เออมาลองเพลงครัเก็บมาเก็บทริปไปล่ประมาณนจมาลองเพลงบอสเลาบอสเราคือที่เดียอเบเจ้าโหลดเติรดคอร์ดนะวันอย่าได้เป็นสาวมาบังคับต่อหน้าแห่งอิริ่งนี่นะหาอย่างเลาะเบพวงนี้ทุกคนแบบหาคลายเครื่องนในไลยแหง นั่นบเวนเอเลยเด็ดเด็ดันดูสีตาดมันด้วยมีว่ามันไปขอซ้าซากะจูงันบ่ได้ยางบ่บงกันหะเลาะบังงานบุญเนาะอยู่บ้านตาแล้วเก้ามาต้นอ้าวรูนักเรียใบสาวนี่ก็มีหูจักเพลอะนี่ ขายเพลินนี่ไม่ใไ่น,นี่ขายเครื่องเออหัวใจวายด้วยนะทุกคนเออหน้าเล็กน้อยได้บ้าเถบุญบ้านเจ้านี่เฮ็ดมิดสมอยอยู่เนาะสมัยทุกคนเฮ็ดมิดสมอยอยู่เนาะบุญบ้านนี่เนาะเออ

โอ้ยมันว่าสิ0พันกี่สิบพันนะแสิพันบ่แกเนาะพีแม่กอนเอตัวว่าสิพันแเอาตัวว่าสิบพันมาปุ้นมาปุ้นี่ลีนเนี่ยน้อเขาคล้ายนกตุกตุกเก้าพันะนี่นะไวกูเขาคายตุ๊กเก้าพันนี่ฮะเอาไปทำเพื่อไม่มีเพื่อเล่าเผาได้ไปมื่ได้ไหนฮะมากูจอมไปเว้่เวน รถนย้นเป้งป้งเป็นโรดดีแล้วรถรถรถเดี๋ยวเลยรถเยบเด้ยนีเครื่องาาบันี้สิผาหย่งเขาวัดบันนี้เลาะเบิ้งแกั เติดกระเจี๊ยนหนังห้วยมามาเลาะเบ้างว่าสีเห็นบรรยากาศแบบเลยเนี่ยเพราะว่าคลิปก่อนตัวเผาบังคลามเขาก็ได้ลงไปแล้วล่ะกันนี่อยู่แถวเต่งค่ะผนแล้วล่ะเขาพรอนตัวก็ได้มาเบ้างบ่ติดตัวกระพรอนนี่เออเหนียวนั่นจระเอ้จรเคนะ เอาควาเด็กน้อยเป่าป่ะนี้ฮะลันนี้เป็นเท้ามาฮอดวัดแล้วเนี่ยป้าเบนเิดขากอลิสไดาเด้เราไม่ได้มานี่จงังมองเติร์ดผนเห็ดอันเนี่ยโอ้ขักอรีทุกคนป้าเบนิดขากอรีทุกคน,ป,ป,น,กกนป้าไปกินเบียร์อ็อกครับไปนี่บ่นอนันเ,นเนพบ่อน,นันพิธีพิธีบ่อนี่ป้า พิธีเปิดงานบุญภาพป่าหูภาพวัดเก่าตาเหลววันที่1 1เดือน12 2023สองพันสเอ็บอกเลขได้นี่เนาะพอดีเลือกตัวใส่น่1 1 1 1 1 2 23อโอ้ยชื่อชืตัวนี่เลขลิง อ่าเท่าครับอันนี้พันเ็ดลังกาอันเองนี่ขึ้นเถีงเนี่บอกขึ้นไปถ่ายหูไปเถียงไม่ฮะโดนนั้นเขาอ่านเข้าเลยโอ้ยเออจะ่าเข้ามาบินอยู่นี่เออเขานเพื่อนนี่นะกระตาเพื่อนเออเห็นอยู่ในวิดีโอนะบ่เออบังบเพิ่นแต้เออเปิ้ลเต้หูนะไปไปรอเบิ่งก่อนไปรอเบิ้งหูกันสิไปนั่งกั่เปิ้ลเต้บเงิ่งเนี่ย คนพนเพื่อนะเต็มนองเปต็มเองเอาอ,อมีว่าตัวกับเต็มเป็นม,มุมฮะเต็มเองนั่นนี่ฮะป้าจักวีตัวนะ่ะพ่อไอ้ตัวจักวีสพ่อน,นา่าสิบสองปีบังจำฮูบจำฮูบจำฮูบให้หุ่นไว้เป็นลักฐานนี่นะเอา้ามันมีเม่นโตแต่พี่อมอนี่แต็มเออคือคือเนี่ยนี่ฮป้าแต็มหุบหนก นกสองตัวยื่น้ำกันแสดงว่านกมีคู่แม่นบอกโอ้นกมีคู่เพรนี่แต้มเป็ดเนยนอนเนาะภาคอริยนีิฮะย่างไปหาเลาะเบิ่งย่างไปหาเลาะเบิ่งกันนะเปิดแต้มขูงภาพเออกระซิย่างไปพุ่นเลยจะน้อยก่อนนะมาหาเลาะเบิื้องมณีเฮามาอยู่ภายในงานอยู่ในวัดนั่นแหละทุกคนเพราะภาคอริยนเนธนะประร้ากระรานสุดยอดเนาะเดี๋ยวพาไปเบิ่ง บ่ก็คือเยอะคุ้นๆเจ้าเจ้าคนมากะล้างนะเออคอยว่าอยู่คุ้นเหนือนั่นว่าอันเจ้าไปเฮ็ดเวย์อำเภอเนี่เออได้หลา์ปีเน้ยไปเหียนพปเหียนสวรรค์อืมบักเตบักอันนั่นแตะมันนี่บักอันบักโคบบักม่ชื่มันเตะหมูเผาได้บ่เออตะหมูเผาได้บ่ เางคนนี่ยเยอะเมแตมไอ้เชือชี้านะ่ยเต็มนา,นานนี่ <c oughs> ไม่แล้วแเเตเบิด <c oughs> <PM. S 1> ขาเอินขาเอินมาเลยก่อนนี่ยเต็มหูภาพบอแมน,น,น่ <c oughs> ะศิลปก,กรรม <c oughs> เอ่อนามาศิยังไม่ทันได้จบบะเห็นนะอื <c oughs> <c oughs> มเพิ่ดอ่ะเพนู่เพิ่แต้มเลพิ่นศปะาลยนะเตมอื่ะมอ้ะเพ่ดเ่อเพิ่นแต้มหูหูหรือ ว่าจ้ะแต่ไม่ท้อผื่นแล้วเขาก็จะคุ้นๆตั้งแต่เมือ่อเมื่อวานนี้เจ้ากระไม้เนาะเขาว่าจะอึ้านกำลังอืมอันนี้แม่นเล็กน้อยเขาระบายซีอันนี้น,น,นี่ <c oughs> คือปลาซีพรอเนาะซื่นอนะเล็กอ่ะบินตาอ๋าอมาพอบ้านเดียวกันทุกคนเป็นไ <c oughs> ประเทนเนปเลสวาดภาพเนาะ

นี่นี่นี่เบิ้งนี่อันนี้มันหูผภาพ่นนันสเก็ตมาเซื้อเจน,น,นั้นทุกคนพ่นอัดมาเซื้อเจนั่นเนาะเดี๋ยวเอาพิ่นไปเบ่้องนี่เถิงพ่นแต้มนะกางนี้น,น,น,นี่เรื่องพระเวสสันดรดนั่นนี่ทุกคน โอ๋อผันแต้มแบบงามแหงนี่เนาะคือแบบตัวจริงเลยนะทุกคนคือการกับอยู่ในอันผาผ้นังอันนี้ทุกคนบายไม่ได้บ้านนี่ค่ะมีแต่เบิ้งแบบระยะห่างนี่ประมาณเมตรนะทุกคนเพราะว่าใกล้ก็ได้แต่บ่ได้จะน้องไปจับไม่ได้เนาะโดจับไม่ได้อันนี้ไปจับไม่ได้นะทุกคนนี่นครกันอันนี้เป็นเรื่องพระเวทนะนะทุกคน โอ้ง,ง่าแห่งเลยอืออันนี้ไปเอินว่าเนี่ยเลยก่ออันนี้ห้ามผ่านเน,นาะอ๋อนาสนเจอเหงทุกคนเป็นภาพที่ว่าคนแต้มเนาะคากอะไรนะแต่ว่าถ้าเราจะมีความสามารถแบบนี้ก็ต้องไปเห็นนะทุกคนโอ้บนขี่มา้าขี่มา้านั่นเพื่อนนี่ฮะนั่นเปนอะไรเลยวะเลอนาทังบ่เป็นเพื่อ นี่แม่นรูปขบวนแห่พระเวทเออขบวนแห่พระเวทสำคัญแม่นให้เพื่อนชีต้มเขาซีเห็นว่าขบวนแห่สมัยเต็กซี้ต้องมีพวกฟ้อนมวยน้ำอืมแบบมวยลายลาวแบบนี่มัเออฟ้อนมวยเออมวยลายลาวทุกคนมวยลายเราสังเกตเรว่ามวยแบบนี้นะ่ะเดี๋ยวนี้อยู่หลวงพระบางยังฟ้อนกันแบบนี้อยู่โบกัมกกมัดเออมีกัมมัดมีแต่ว่ามืออ้อแม่นว่ามืออ้อมเออเกินมวยลายลาวตัดตัดตัดแล้วมังมันนึ่งติด เย <laughs> <Yeah. laughs> uh. ็กขำมือดิเบิกตีนฮ้ตีนเข่ออ่าใช่ใช่บอบจนี่เจ้านี้อันนี้กัมอเตอร์นั่นต้นั่นมาเร็วเรวเร็วเาี๋ยวนี้ปะตัวนี้เลยตัวให้ตัวนี้ตัวให้ตัวนี้เอาเล้วนี่เดียนี่ ดนี้เดวนี้ัอสุดยอดนะทุกคนนังานนัง้านอันี้เป็นหุโมยลายลาวนะทุกคนแต่น้อยสิเป็นปลาลัตื้อและขันเห็ดขนเหนาีามาดพี่เด้ดีน่าดัพี่เอ้าพี่มาพี่เลยกับเินกับเรา อันนี้มีเมนูภาพนะทุกคนอันนี้่ะต่อพายอันนี้เติร์นเติรอันนี้เนี่อันนี้เพลินมากเลยฮะเออแบบผืนหน้าคอนหน้า้องวงเลยแบบเครื่องดนตรีลาวทุกคนเครื่องดนตรีลาว loud บายๆทุกคนเด้อเพลินเปล่าแขนมอนี่แพนัดเด้๋ยวเรื่องเป่านี่ได้มั้เปล่ากับดูดคนนี้เนี่ยจับเด้ร์น นาค้องวงนี่จะบายหลังเต่รเดนต์ดีด่านะพรอนนะแกเบ่งเพื่อนอันนี้น่าจะเป็นซุ้มประตูเฮ้าก็คือเพื่อนเค้นไว้อยู่ในอันผาวัดเก่าแต่ว่าอันนี้เพื่อนเอามาแต้มเอาเมิอนะสเก็ตสเก็ตเก็ตสเก็ตสเก็ตภาพอสเก็ตภาพกูบาฮู้กูบ้าละกันเพื่อนพรอน บนตาพามตายเม่นบอกไปปรุงตาพามนะบอกตาพามตายไปปรุงตาผ่านหม้อตาผานหมอโอ้มาหาขี่ม้าก่อนค <c oughs> วามลังสองมาเขอเอามาดอมผ่าน ขอโทษลลหลายๆถ้าอา่านมีถือเด้อทุกคนเด้อเบิ่งภาพเอา้ชื่ออันนี้เพราะว่าอา่านไม่เป็นแน่นก็ได,นออนดนไ้นี่เป็นหูสเก็ตทุกคนไปเนเป็นอะไรกะขออนุญาตพาเลาะสมเบิ่งแล้วก็ลงไปทางข้างลุ่มแล้วก็จบคลิปนะทุกคนทางจานเพิ่งกำลังต่อพื้นต่อไผ่อยู่ทางนี้ก็ได้เพื่อความสว่างนะจ๊ะเนาะเพื่อวความสว่างเ้อพี่พี่น้องๆอเขาได้มาอับสมเบิ่งสเก็ตเูืา้าง วันนี้ยังเยืนแสดงมวยลายลาวอยู่เนาะไปเดี๋เป็นอะไรกันลงไปทางข้างลุ่มมานี่เท้าผู้สาวนะคือข้อเนี่ยข้อขาแท้เอ้าเอิาขอให้มันได้เฟสนะขอไม่ได้อย่ากจะเม้อแบบนี้ฮะ <c oughs> ตั้งว่ามาขอเอาเฟสผู้สาวอรือผู้บ่าวอันนี้เนาะ เ <laughs> มื่อนี้หางานบุญบ้านตาแล้วเก้าเนาะและเอากะพามาเลาะเบิ่งนะทุกคน,นไม่ใช่อโอ้ยที่ที่ัดนะ แบบนี้เขาเขามีเอินเอินเอินลูกค้ากินที่แบบนี้เดี๋ยวว่าเอาไม่คนบอสเป็นคนเลยโอ้ยมันกแทบอยู่แล้วนี่เมืองนี่นี่คนมาทำนี่เป็นเล้วกินนันปลาหมึกฮะฮะตอบตอบแทบเรอแซ่บแทบมือแรงจะมาอุ่นนุ่นไปมือก่อนนะทุกคนไป 拜拜。Bye bye.